แทนผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือ อาร์แกนออยล์ Hair Serum นะคะ ได้มาจากร้าน Boots ในหมวดของ Nature Series ปริมาณขวดละ 45 มิลลิลิตร พกพาง่าย ขึ้นเครื่องบินได้ น้ำหนักเบา ขวดเป็นพลาสติก กดปั๊มง่าย ในราคาเพียง 149 บาท ช่วงนี้มีโปรโมชั่นคุ้มมาก ชิ้นที่ 2 1 บาท สามารถซื้อคละคู่กับทรีทเมนต์หมักผมในหมวดเดียวกันได้เลยค่ะ สำหรับจุดเด่นของขวดนี้คือ ไม่มีพาราเบน ไม่ใส่สี มีกลิ่นหอมอ่อนๆ หลังใช้ 3 สัปดาห์ส่วนตัวรู้สึกว่าเส้นผมดูสุขภาพดี ลดการชี้ฟูได้ทันที เรียบลื่น หวีง่าย ผมไม่ขาด และเมื่อใช้ต่อเนื่องจากเส้นผมที่แห้งผ่านเคมีเพราะทำสีบ่อย จากความร้อนของไดร์และการเข้าซาวน่านะคะ รู้สึกว่าเส้นผมมีน้ำหนักขึ้น ผมเงางามขึ้นค่ะ อาร์แกนออยล์สามารถใช้ได้กับเส้นผมทุกประเภท ใช้ได้ในขั้นตอนการจัดแต่งทรงผม นอกจากจะช่วยบำรุงผมแล้ว ยังทำให้ผมเรียบลื่นไม่ชี้ฟู ปกป้องเส้นผมจากความร้อนได้ค่ะ อาร์แกนเป็นต้นไม้ที่โตตามธรรมชาติในประเทศโมร็อกโก มีวิตามินสูงกว่าน้ำมันมะกอกถึง 5 เท่า มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบของสิว ลดรอยแตก สามารถใช้ได้กับผิวพรรณทั้งตัว นิยมนำมาหมักผมคืนความชุ่มชื้นให้ผมดกดำสุขภาพดี ชาวโมร็อกโกเชื่อกันว่า ต้นอาร์แกนเปรียบเสมือนต้นไม้แห่งชีวิต เพราะเป็นพืชที่เติบโตท่ามกลางทะเลทราย รากที่หยั่งลึกและมีใบขนาดเล็ก ลำต้นเต็มไปด้วยหนามคดเคี้ยว ทำให้ต้นอาร์แกนมีความทนต่อสภาพแวดล้อมค่อนข้างสูง แม้อยู่ในสภาวะขาดน้ำ หรือท่ามกลางลมแล้ง แต่กลับมีอายุยืนยาวหลายร้อยปี หลักการทำงานนะคะ ที่เราเรียกว่าผมเสียคืออะไร ผมเสียเพราะเกล็ดผมที่เปิดออกจากการแห้งทำให้เกิดการพันกัน จากแรงเสียดสี มลพิษ ความร้อน เคมี เมื่อเราปั๊มประมาณ 1-2 ปั๊ม กระจายน้ำมันให้ทั่วฝ่ามือ แล้วลูบไล้เน้นส่วนปลายผม อาร์แกนออยล์จะไปเคลือบส่วนนอกของเส้นผม หรือที่เรียกว่า Hair Cuticle ทำให้ผมเรียบลื่นจัดทรงง่าย ไม่ชี้ฟู คืนความชุ่มชื้นให้เส้นผมนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเราควรเล็มปลายผมที่แห้งแตกปลายทิ้งทุกเดือน เพื่อบุคลิกภาพที่ดีและสุขภาพผมที่ดีนะคะ เก็บไว้ไม่มีประโยชน์ เนื่องจากโครงสร้างผมที่แห้งเสียแตกปลายหรือหักแล้วไม่สามารถกลับมาติดกันได้ค่ะ